ต้องสั่งสอนเขาหน่อยแล้วไปซะเขาจะเอาเราให้ได้นะครับ มาแล้วจังหวะนี้ การหมดแม็ก ไฟเขาไหม้ไง เฮ้ย
เฮ้ย
ขอเป๊ะๆหน่อย เยี่ยม perfect สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม Pokpong Island กับเกม War Thunder เครื่องบินที่ผมจะเล่นในคลิปนี้นั่นก็คือ He หนึ่งหนึ่งหนึ่ง H สิบหก เป็นเครื่องบิน bomber สัญชาติเยอรมนีส่วนตัวผมชอบเรียกมันว่า He หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มันอยู่ใน rank สอง Battle Rating สามจุดศูนย์ รายละเอียดข้อมูลตามนี้เลยครับคนในเครื่องบิน ห้า คน max speed ที่ทำได้ สี่ร้อยสามสิบสอง Turn Time สามสิบเอ็ด นี่เป็นการอัพเต็มแล้วดู Modify กันปาบนี่ไงล่ะเต็มเปี่ยมครับผม มาดูเกราะกัน เกราะนะครับ เน้นไปทาง safety ลูกเรือมากกว่านะ เริ่มจากด้านหน้าที่เป็นเก้าอี้ของ pilot ความหนา สิบ ถัดมาที่นอน gunner ด้านหน้าความหนาของมัน ห้ามิลลิเมตร มาดูตรงกลางกันบ้างที่เป็น slope ขึ้นมาแบบนี้นะครับความหนาของมัน แปดจุดห้า ส่วนสีเขียวอ่อนทั้งหมด หนา แปด ด้านล่างสีเขียวหนา หก และส่วนที่หนาที่สุดของเครื่องบินลำนี้ก็คือกระจกด้านบนของ gunner ความหนาของมัน หกสิบมิลลิเมตร ต้องทดสอบหน่อยแล้วเครื่องบินอเมริกา น่าใช้ลูก HEAT นะครับ ยี่สิบมม ยิงมาเลยฟิว เฮ้อไม่เป็นไรเลยครับแต่สะเก็ดระเบิดมาโดน gunner ตรงกลาง แต่ถ้าเรายิงลอดช่องล่ะ ลอดช่องตรงปืนนะครับ ยิงมาเลยน่าจะมีปัญหา ไม่มีครับ มาใช้ลูก เอ พี กันบ้างน่าจะเข้านะ ยิงมาเลยครับ เฮ้อตายเลยครับผม ต้องระวังด้วยนะครับกระสุน เอ พี นี่เจาะเกราะเราเข้า เอ็กซเรย์มา ภายในของเครื่องบินตามนี้เลยครับ ถังน้ำมันส่วนใหญ่อยู่บริเวณตรงโคนปีกแล้วก็กลางปีก รายละเอียดเครื่องยนต์ตามนี้เลยครับเป็นเครื่องจูโม่ สองหนึ่งหนึ่ง เอฟ กำลังแรงม้าตามนี้ มีนักบินหนึ่งคนที่เหลือเป็น gunner ทั้งหมดสี่ท่าน อาวุธป้องกันตัวของเครื่องบินลำนี้นะครับมีหลายประเภทเลยทีเดียวเริ่มจากด้านหน้า เป็นปืน ยี่สิบมม หนึ่งกระบอก fire rate ห้าร้อยหกสิบ speed ปืนค่อนข้างช้าแถมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยครับผมส่วนใหญ่เราใช้แต่ปืนด้านหลังกันนะครับ รู้สึกว่า fire rate จะสูงกว่า ยี่สิบมม ของญี่ปุ่นอีกเนาะ จริงด้วยครับ ยี่สิบ มม ญี่ปุ่น fire rate สี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้ผมคิดว่าช้าแล้วนะ แต่ของญี่ปุ่นนี่ช้ากว่านี้อีก ถัดมานะครับผมด้านบนเป็นปืน สิบสาม มม fire rate เก้าร้อย ส่วนปืนด้านข้างของเครื่องบินนะครับ เจ็ดจุดเก้าสอง fire rate หนึ่งพันหกร้อย โอ้โห คือแบบยิงไวมากแบบตรึดตรึดเลยครับผม ขึ้นชื่อเยอรมันไว้ใจ เอ็ม จี ครับผม speed ปืนไวมาก ด้านล่างเป็น เจ็ดจุดเก้าสอง เหมือนกัน แต่ว่ากระบอกแฝด คือแบบยิงไวมากอ่ะ คือคุณไม่ต้องยิงดักเยอะเหมือนพวกจุดห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ย เรายิงดักนิดเดียวนะครับ แล้วก็ยิงโดนแล้ว แถม speed ปืนแล้วก็โคตรไวเลยครับผมยิงปรืดปรืดดีไม่ดีเนี่ยโดนนักบินนี่คือรู้เรื่องเลยครับ ประวัติเครื่องบินลำนี้ผมหามาแบบคร่าวๆจากเว็บไซต์นึงนะครับ เขาบอกว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเยอรมนีได้พ่ายแพ้ แถมถูกแบนด้วยครับ ห้ามมีห้ามใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด แต่เยอรมนีเขาก็สร้างขึ้นมาใช้อยู่ดีนะครับ แถมโกหกทางฝั่งพันธมิตรด้วยครับ มันเป็นเครื่องบินพาณิชย์ ไม่ใช่เครื่องบินทิ้งระเบิด สร้างมาหลายลำด้วยนะครับ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองซะอีก มันก็เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหลักของเยอรมันเลยนะครับ และมีหลายรุ่นมากๆ แต่รุ่น H สิบหก เนี่ยได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่เป็นเครื่องจูโม่ สองหนึ่งหนึ่ง เอฟ ปืนได้รับการติดตั้งใหม่ที่มีอานุภาพในการโจมตีที่มากขึ้น มันสามารถปฏิบัติงานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบกตอร์ปิโดไปทิ้งใส่เรือ cargo ปัจจุบันรุ่น H สิบหก ยังถูกเก็บเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ ยังไม่ได้ถูกทำลาย หลังจากอัปเดต patch ก่อนหน้านู้นอีกทีนะครับ มันได้รับการเปลี่ยนในห้อง cockpit ให้เหมือนกับของจริงเป๊ะๆเลยนะครับ มีเฉพาะรุ่น H สิบหก เท่านั้น ไอ้รุ่นอื่นๆยังเหมือนเดิม ในเมื่อเราพูดมากพอสมควรแล้ว งั้นเราก็ไป To Battle กันเลยในโหมด Air Realistic นะครับ มาครับ เกมแรกของเรานะครับกับ He หนึ่งหนึ่งหนึ่ง H สิบหก ระเบิดที่ใช้จะเป็น หนึ่งพัน กิโล สอง ลูก และ สองร้อยห้าสิบ หนึ่ง ลูกนะครับกระสุนปืน ยี่สิบ มม นะครับ เป็น Universal เจ็ดจุดเก้าสอง เป็น เอ พี ที สุดท้ายนะครับ สิบสาม มม เป็น Default หรือจะเป็น Armor Target ก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะเป็น Default นะครับ มันมี เอ พี ไอ ไง เจาะเกราะติดไฟนะครับกำลังโอเค To Battle เลย Let's do it ดูซิว่าเราเจอกับอะไร อเมริกาและสวีเดน น่ากลัวครับผม อันตรายฮะ เล่น ดับเบิลยู อี พี แต่มีข้อเสีย ร้อนไวมาก ถ้าไม่จำเป็นนะครับ เร่งเฉพาะ หนึ่งร้อย ก็พอ ขอนำเสนอหน่อยในห้อง cockpit ดูสิครับ ว้าว ร้องว้าวเลยครับ หลังจากอัปเดต patch ใหม่ได้มีการเปลี่ยนห้อง cockpit สำหรับรุ่น H สิบหก เท่านั้น ให้เหมือนกับของจริง สวยมาก ถูกใจอ่ะ บอกเลย แต่ก่อนไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่มีเข็ม มีเข็มเฉพาะด้านหน้า เห็นไหมครับ คุณดูซะก่อน เครื่องยนต์ครับผมร้อนแล้ว ปรับไปที่ร้อย ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่าเร่ง ดับเบิลยู อี พี โอ้โหสุดยอดมากครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมตรงคันโยกนะครับ นี่ครับผมมันหันตามด้วยฮะ โคตรเจ๋ง ว้าวเท่มาก ขอเสพในห้อง cockpit ก่อน มันคลาสสิกมากๆเลย โอ้ดูนั่นสิ บี สิบแปด อันตรายนะครับผมไอหมอนี่มันมี ปืนที่ gunner เอ้ยไม่ใช่ gunner pilot สามารถควบคุมได้ เราต้องบินเฉียงก่อนเดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งลูดด้านหน้าเรานะครับบินมาไหม มาว่ะเฮ้ยแม่งมาเยอะเลยด้วย อย่านะ แต่ผมต้องอ่านเกมก่อนโอ้ยเขาตามผมมา what เขาเห็นผมหน้ายิงไง แต่อย่าลืมนะว่า รุ่น H สิบหก นะครับได้รับการติดตั้งปืนที่ทันสมัยครับผม นี่เห็นไหม ยังไงยังไงไปซะ ถ้ายังรักชีวิตอยู่ ให้รีบไป เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ ผมเตือนคุณแล้วนะ ปืนด้านล่างนะครับมีประโยชน์มากไอเนี่ย เจ็ดจุดเก้าสอง นะครับ fire rate หนึ่งพันหกร้อย เฮ้ย อย่านะ เห็นเพื่อนเองเป็นตัวอย่างไหม อ้าวยังไม่เข็ดว่ะ ต้องสั่งสอนเขาหน่อยแล้วไปซะ ระวังกระสุนปืนหมดด้วยนะครับ speed ปืนมันไวมากแน่นอนว่ากระสุนปืนเราเองก็ต้องหมดไวตาม เขาจะเอาเราให้ได้นะครับ มาแล้วจังหวะนี้ การหมดแม็ก ไฟเขาไหม้ไง เฮ้ย
เฮ้ย
ล่วงครับ สุดยอด ดูซะก่อน เครื่องบินเรานะฮะได้รับความเสียหายบริเวณ ปีกขวาส่วนใหญ่ ตัวเครื่องนิดหน่อยและหางเสือ ที เอ็น ที หนึ่งพัน กิโลของเยอรมันนะครับอยู่ที่หกร้อยและมวลระเบิด หกร้อยเช่นกัน มันเยอะมากเอ้ยต้องรีบไปก่อนก่อนที่คะแนนจะหมด เพื่อนเรากำลังฟาร์มพื้นอย่างเมามันเพื่อตัดคะแนน unit ศัตรู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ขอทิ้งระเบิดก่อนจะถึงแล้ว ไม่ โอ้ยโดนยิง โดนภาคพื้นยิงนะครับ เราจะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดนึง รอก่อนเพื่อนโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ ทิ้งระเบิดไอ้หมอนี้ไม่ต้องไม่ต้องจะถึงแล้ว ผมเชื่อใจว่าคะแนนยังไม่หมด Come on come on จะถึงแล้ว สองกล้องสองกล้อง โอเค ระเบิดอ้วนมาโอ้ไม่คะแนนหมดโอ้ย อะไรกันนี่ ตึม ให้มันได้อย่างนี้สิครับ อืมอยู่ที่สี่ ข้อเสียของมันนะครับ คือเครื่องยนต์เลยครับผมหลักๆเนี่ยเราเร่ง ดับเบิลยู อี พี เครื่องร้อนไวมากๆผมแนะนำว่าให้คุณเร่งร้อยก็พอ เนี่ยเห็นไหมร้อนแล้ว โอเคเบาซะ เร่งแค่ร้อยก็พอ อู้รู้สึกว่าเจอคนไทยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ด้านหน้าก็ใช่ด้านหลังก็ใช่ครับแถมเป็นคู่ buddy ซะด้วยบินไปทางซ้ายดีกว่า โอ้โหทิ้งสองลูกนะครับ พร้อมแล้วก็หนึ่งสอง เรียบร้อย ไป airfield กันเถอะ ถ้าเกิดเราทิ้งระเบิดหมดแล้วนะครับ เครื่องบินของเราจะเบามากและคล่องตัวมากๆผมเลี้ยวปึ๊ดป๊าดปึ๊ดป๊าดเลยครับ เป็นอะไรที่โคตรคล่องตัว มาดูระเบิดกันหน่อย หน้าตาก็ใช้ได้นะ อาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ โคตรแรง เรียบร้อย airfield ไม่เกิดอย่าบอกนะว่า เป็นด่านที่มีฐานเกิดนะครับ ก็ดีนะ ไปเติมระเบิดเสร็จก็บินมาทิ้งระเบิดใหม่ จะได้ไม่ต้องมาที่ airfield โอ้คุณดูนั่นสิ เดี๋ยวเราจะรอทิ้งระเบิดใส่ พี หกสิบสาม ดีไหม เฮ้ย ด้านหลังอะไรวะ อ๋อ เป็นเครื่องบินบอทอ๋อ ไม่ใช่ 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 เครื่องบินของข้าศึก เจอละ เจอแล้ว เจอกันแล้วอ่า There you are ทิ้ง Surprise ถ้าเป็น หนึ่งพัน แล้วก็ รู้เรื่อง มาลุ้นกันครับ Come on man อุ้ยอุ้ยโดนยิง โอ้ เอ เอ ยิง ขอเป๊ะๆหน่อย เยี่ยม perfect รีบเพ่นกันเลย เว้ย ตายแล้ว แล้วเราก็บาดเจ็บ สาหัสกับทุกคนเลย ยกเว้น gunner ด้านล่าง ส้มเลยครับ ส้มเลย โอ้ no เราดิ่งลงไปก่อน ทำความเร็ว มุมของ gunner ค่อนข้างมีจำกัด แต่ speed ปืนไวมาก โอ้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 เห็นไหมครับ โดนละฮิต โดนเห็นไหมครับผม ยิงไม่ต้องดัดเยอะ ยิงง่าย โอเค ผมกลับมาแล้ว my friend แคน เอ สิบหก นี่ผมก็เห็นบ่อยนะ แคน เอ สิบหก เฮ้ย what's up ง้ว มีการตีลังกาโชว์ครับ เร่งเครื่องอืม แล้วมันก็จะปิดฝาด้านบนนะครับ ดูซะก่อน ว้าวโคตรเท่ เท่จัดจัด ไปทิ้ง unit ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ไปกันเลยครับผมทะยานฟ้า ตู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  ลายพรางเราอาจจะเด่นๆหน่อยครับเป็นสีขาว เร่งยังไม่ทันไรเครื่องร้อนแล้วครับ ร้อนไวมาก ดูปืนกลด้านหน้าซะก่อน ยิงค่อนข้างช้า แต่เป็นหัวระเบิดด้วยครับผมแตกกลางอากาศ บุ้ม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  ทิ้งที่มันตัวอยู่ใกล้ๆดีกว่าไหม เฮ้ย พี แอล ไม่ โหโหไม่นะ โห อันตรายมาก พี แอล ยี่สิบ เพื่อนเป็นไงเพื่อน เราเหลือกันสองคนแล้วนะ สวยเพื่อน แจมบูมแอนด์ซูมมิ่ง ทิ้งอ่ะ
Keep it up and victory will be ours.
เดี๋ยวเราจะบินวกกลับมาใหม่ ทิ้ง โอเค เฮ้ยเหมือนเสียงเครื่องบินเลยอ๋อเครื่องบินเพื่อนเรานะครับ เอ ไอ เฮ้ยอย่าเลยสิไม่โอเคพอดี โอเคครับ ประตูเหลือหนึ่งลำ easy easy เพื่อนเลย ทิ้งโอเค เฮ้ยมันวิ่งมาทางนี้เลยไม่นะ ล่วงแล้วมั้งเนี่ยล่วงแล้วล่วงแล้ว ตู ปีกขาด Mission Complete เฮ้ยเอามาล้านนึงเร็ว สองแสนสองแสนสองแสนไม่ไม่ เอ้ย เนี่ยผมเราเซอร์ไพรส์ เอ็ก พี พันสองวิจัยนะครับ ตังหมื่นสาม ตั้งแต่เล่นมารุ่นนี้ปืนป้องกันตัวดีสุด ส่วนข้อเสียของมันหลักๆก็คือเครื่องยนต์ร้อนไวมากถ้าเกิดคุณเร่ง ดับเบิลยู อี พี นอกนั้นก็เหมือน bomber ทั่วๆไปครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรอรับชมผลงานต่างๆเข้ามานะครับ ถึงแม้ว่าผมจะลงคลิปช้าก็ตาม โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีบ๊ายบายครับผม